Everyday Morning EP 7 มาแล้วจ้า <laughs> ดูดวงบ่อยมาก บ่อยจนแบบมึงพอกันมึงพอกันแม่งก็ยังแบบเอ้ยมึงเปิดดู เปิด วันนี้ก็ พูดถึงอะไรดีอะ พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า เพื่อนรัก <laughs> ทุกคนต้องมีเว้ยเพื่อนเพื่อนที่แบบว่าเป็นเพื่อนรักแล้วทีนี้ก็กลายแบบ เอ้ยต้องพูดอีกก่อน เฮ้ยประวัติมันยาวนานเนี่ย คือ ตอนแรกอะ เดี๋ยวนะเอาเพื่อนคนแรกกันอีนี่เลยเนี่ยต้องพูดว่าอีนี่เลยอีเนี่ยคือ เปิดประเด็นมาแต่เช้าดูเดือดเลยอีเนี่ยคือแบบว่าเมื่อก่อนอะ จำได้เลยจำได้แม่นมากเลยคือตอนแรกอะ มันเข้าหาฉันไม่เป็นใช่ปะฉันเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแล้วฉันชอบอยู่คนเดียว อยู่ดีอะคือฉันถือขนมมาเว้ยถือเป็นอะไรวะไก่ป๊อป ถือไก่ป๊อปมาไก่ป๊อปที่มันจะเป็นไก่ทอดชิ้นเล็กๆแล้วก็คลุกแป้งเยอะๆแล้วไม่ค่อยมีไก่อะเนื้อนิดนึงอะแล้วจะเป็นแป้งซะส่วนใหญ่อะแล้วก็ราดซอสมะเขือเทศช็อต ketchup อะ ซอสมะเขือเทศเนาะสอนศัพท์ไปในตัว ketchup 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 ซอสมะเขือเทศหรือถ้า เป็นแบบขวดถ้าเป็นแบบขวดอะ tomato sauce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  นี่คือจะเป็นแบบว่าเหมือนใส่ในพาสต้าแต่ถ้าเป็นแบบซอสมะเขือเทศแบบบีบอะ แบบบีบใส่กินกับpotato chip หรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบว่าเอามาใช้บีบอะอันนั้นนะเขาจะเรียกว่า ketchup ใช่ ทีนี้ คืออยู่ดีเว้ยคือด้วยความที่แบบเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าอยู่ห้องเดียวกันแล้วเนี่ยมันเดินเข้ามาแล้วก็มาจกอะอยู่ดีเอามือมาจกแบบปึ้งแล้วก็หยิบไปแดกอะ คืออีเนี่ยแบบจำได้แม่นมากเลยแม่งความประทับใจแรก first impression คือมาขอหนมกูแดกอะ อี เนี่ย แล้วณปัจจุบันเนี่ยก็คือแบบ นั่นแหละคือมองภายนอกมันอะเหมือนเป็นคนใสๆเว้ยแต่ข้างในนี่แบบอยากเป็นคังคูไบ โอ้โห อย่าให้ฉันพูดชื่อนะฉันรู้นะว่าใครอ่ะ ต่อมาคนที่สอง อีคนนี้ อุ้ย คนนี้เขาแบบ ภายนอกดูแบบสดใสไร้เดียงสาเป็นคนใสๆแต่ความจริงข้างในแล้วนั้น แม่ แซบลืม คนนี้เขาจะเป็น ประธานนักเรียนคนหนึ่งไม่ถึงเป็นขั้นประธานอะเป็นแค่แบบ คณะสมาชิกสภาของท่าน องคณะกรรมการนักเรียนนะคะ คนนี้เขาจะแซบนิดนึงตรงนี้ว่าแบบ แอบแซบหลายคนแหละดูออก มึงแล้วคือด้วยภายนอกนางก็คือทำตัวแบบเด็กใส่แว่นเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเรียนเป็นคนแบบเด็กเรียนคนหนึ่ง หารู้ไหมอีดอกที่ใส่แว่นเพราะดูหนังโป๊เยอะหรือเปล่าก่อนฮัลโหล อีดอกคุยกับกูนี่คุยแต่ละเรื่องแม่งแซ่บทั้งนั้นน่ะจะบ้าตาย อันนี้คือแบบ สองเพื่อนรักเอ้ยแล้วก็อีสองคนเนี้ยจะเป็นเพื่อนสนิทกันเว้ยอยู่ในห้องอ่ะจะเป็นเพื่อนสนิทกัน <laughs> แล้วคือด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันอ่ะนิสัยไม่ต่างกันมากเลยคือเหมือนกันมากอ่ะเหมือนกันมากๆอ่ะเหมือนกันมากจนแบบ ว้าว <laughs> มึงเกิดเป็นฝาแฝดกันเลย <laughs> อะไรแบบเนี้ย อันนี้อีกคนนึง คนนี้ ต้องเรียกว่าเพื่อนรักนักดูดวง อีดอกดูดวงบ่อยบ่อยกว่าตัวเจ้าของอีกจริงดูดวงบ่อยมากบ่อยจนแบบมึงพอกันมึงพอกันแม่งก็ยังแบบเอ้ยมึงเปิดดู เปิด <laughs> ฉันแบบพอเถอะมึงอะพอกูเหนื่อยอีสัตว์ บางทีก็แบบมึงดวงมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างแต่มันก็ ก็เปิด เพื่อนรักนักดูดวงเอ้ยจะบอกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ดี ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่สติสตางค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวไง ฉันเหนื่อยมากนะ จะพูดอะไรฟังบ้างนะ เฮ้ยแต่นางก็ฟังในสิ่งที่ฉันพูดบ้างแต่ก็คือแบบ แกบางทีก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบ้างอะเนาะ เนี่ยมีเพื่อนในชีวิตหลักๆอยู่3คน แล้วนี่ก็จะมี part แบบอีก part หนึ่งเลย part เป็นเพื่อนกันเพิ่งจะมาเริ่มสนิทกันตอนช่วงม.ปลายที่แบบว่ากำลังจะแบบ เลิกเรียนแล้วจะเลิกแล้วต่อกันและจะเลิกแบบจบม.6 กันและ ก็คือเพิ่งจะเริ่มมาสนิทกันก็คือจะมี หลายคน อันนี้เขาจะเป็นแก๊งเดียวกันกับคุณคนหนึ่งที่ตัวใหญ่ๆเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆผู้หญิงไซส์ใหญ่แต่น่ารักนางก็น่ารักในแบบของนางก็นางน่ารักดี แต่แค่ว่าอาจจะแบบ ไม่ได้มีการปรับความเข้าใจกันก็เลยแบบไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่ คือเพื่อนแก๊งเนี่ยจะเป็นอีกแก๊งนึงที่แบบว่า เพิ่งจะมาเริ่มสนิทกันตอนช่วงท้ายปีเพราะว่าแบบฉันก็เริ่มแบบเข้าหาสังคมมากขึ้นเนาะฉันก็แบบว่าทำให้เขารู้ว่าฉันก็ไม่ใช่คน ชิบหายไวป่วงอะไรขนาดนั้นฉันก็เป็นคนธรรมดาคนนึงที่แบบว่าต้องการคือเข้าสังคมไม่เก่งเข้าใจปะเพิ่งจะมาเริ่มฝึกเข้าสังคมตอนช่วงท้ายของแบบช่วงชีวิตม.ปลายแล้วอะ เพราะว่าแบบฉันเริ่มปล่อยวางจากแบบ ความรู้มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างไง แต่มันก็ต้องมีไว้บ้าง <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็คือแบบโง่ดักดานก็ไม่ได้ปะ อ๋อเราก็จะบอกว่า ความรู้เนาะ คือ สำหรับใครที่คิดว่าไปต่อไม่ได้คือมันมีทางไปต่อเนาะก็ ความรู้อ่ะมันคือมันความรู้ไม่ใช่ทุกอย่างอันนี้ยอมรับแต่ความรู้แล้วก็ใบประกอบวิชาชีพอ่ะมันคือใบเบิกทางเพื่อเข้าไปสู่อีกด้านหนึ่งของ การพัฒนาชีวิตให้มันดีขึ้น ไม่อยากให้ใครหยุดการพัฒนาตัวเองไว้แค่ตรงจุดนั้นจุดเดียวอยากให้พัฒนาไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งยอมแพ้ แต่จะยอมแพ้ก็แล้วแต่เลยก็ไม่ได้ว่าอะไรมันก็ต้องมีคนที่แบบว่า คือถ้ามันไม่ใช่จริงๆอ่ะก็ยอมแพ้กับมันบ้างเพื่อที่จะไปเจอในสิ่งที่ดีกว่า เข้าใจปะ เหมือนคนที่แบบว่าทำงานกันมาแบบ 4-5 ปีเงี้ยแล้วแบบพี่แบบคุยกับที่พี่ที่ทำงานพี่หนูว่าทางนี้ไม่ใช่ทางหนูอะ รู้ตัวเร็วแบบนี้ก็ดีแล้วลูกจะได้อ่ะแล้วหนูจะลาออกหนูไปทำอะไร อ๋อหนูจะไปทำนี้แล้วเขาก็สนับสนุนอันเนี้ยโอเคแล้วมันดีกว่า คือมันแบบว่า กว่าคือการที่เราจะแบบปรับเปลี่ยนตัวเองไปทำอีกอย่างหนึ่งได้อะมันค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันนะแบบประมาณว่า สมมุติว่าฉันเนี่ยเรียนมาตลอดใช่ปะแล้วการที่ฉันจะเปลี่ยนจากคนที่แบบว่าเรียนมาตลอดอะ คือตอนแรกอะฉันเป็นเด็กเรียนมากเว้ยการเข้าสังคมนี่ต่ำแบบติดลบอะไม่มีอัตราการเข้าหาสังคมเลย จนกระทั่งฉันมาเจอเพื่อนแบบ กลุ่มเนี่ยทำให้ฉันรู้ว่าสังคมมันก็ต้องช่วยเหลือกันบ้าง มึง โอ้โหพอพูดถึงเรื่องสังคมแล้วมันขึ้นอะขึ้นเพราะอะไรรู้ปะครูม.4 วิชาสังคมท่านหนึ่งบอกว่า คนเราอ่ะเป็นมนุษย์เราอ่ะเป็นสัตว์สังคม ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อความอยู่รอด แต่อะไรรู้ปะนางวีนใส่ฉันเว้ยว่าแบบ นางวีนใส่แบบอะไรวะ คือแบบบอกฉันว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมแต่ก็คือรังเกียจเดียดฉันกูปานนี้กูก็เป็นลูกพญานาหมื่นวันหนึ่งกูก็จะเป็นสะใภ้อีดอกเกลียดกูแบบเหมือนโกรธกันตั้งแต่ชาติปางก่อนนะให้กูเกรด2อะทั้งชั้นน่ะ มีอยู่2คนอะที่กูจำไม่เคยลืมเลยครูอังกฤษกับครูสังคมเนี่ยให้กูเกรด2เพราะอคติใส่ฉัน เอซอกอย่าให้กูพูดนะชื่ออะ แต่พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง นะคะ แต่คนนั้นแหละคนที่คุณก็รู้ว่าใครอะอีดอกแม่ง อะไรอะ คือมันแบบ กูไปทำอะไรให้กูไปทำอะไรให้เกรดกูขนาดเนี้ยกูไปทำอะไรให้แล้วคือเกรดตอนม.ปลายอ่ะบอกไว้เลยนะสำหรับใครที่แบบกำลังเตรียมตัวขึ้นม.4 แล้วกำลังจะแบบขึ้นม.4 ม.5 ม.6 เรียนม.ปลายเงี้ยแล้วก็แบบจะเข้าต่อมหาลัยอ่ะเกรดม.ปลายสำคัญมากนะลูกสำคัญมากย้ำว่าสำคัญมากไม่ว่าจะเกรดเทอมไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะม.6 เทอมไหนก็ม.6 เทอม2อ่ะก็คือแบบคนส่วนใหญ่ก็คือจะปล่อยวางแหละแบบ ปล่อยตัวปล่อยใจไม่เอาและเกรดแต่ฉันน่ะปล่อยตัวปล่อยใจได้เพราะฉันเรียนปวสเนาะฉันก็แบบ ปล่อย แต่ความจริงก็ไม่ได้อยากจะปล่อยหรอกแต่คือความรู้ไม่ได้อ่ะเก็ตปะ มึงเรียนออนไลน์เอาความรู้จากไหนอ่ะไม่มีปะใครไม่จะเอาความรู้มา คือมีแต่สมองอ่ะแต่ความรู้ข้างในมีไหมไม่ ความรู้มันมีเว้ยแต่มันเรียนไม่ได้เต็มที่อ่ะอันนี้บอกตรงๆนะอ่ะการศึกษาอีกแหละ อีนางที่ว่าการปรึกษาอันนั้นแหละที่ปรึกษาอันนั้นแหละ900ไม่แพงเลยลูกมึงจำไว้มึงจำไว้900ไม่แพงเลยลูก ด้วยปีนี้เนาะมันมีสถานการณ์หลายๆอย่างนี่เป็นเด็ก65เด็ก65ก็เลยรู้ว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่พวกคนที่มีอำนาจอ่ะก็ยังที่จะ เลือกที่จะกุมเงิน มากกว่าการเห็นคนที่เป็นได้ผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียเป็นหลัก คนที่เจอปัญหาโดยตรงอ่ะ ไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยสุดท้ายก็คือแบบ แล้วแต่บุญกรรมที่ทำมา เก่งก็ได้ไม่เก่งก็เรื่องของมึง อะไรประมาณนั้น มันคือการริดรอนสิทธิ์เด็กอะว่าแบบเด็กแต่ละคนนะมันควรที่จะได้รับสิทธิ์ที่เท่ากันอะแต่นี่คืออะไร คุณให้ค่าเด็กแตกต่างกันคุณไม่ได้ เห็นว่าเด็กทุกคนอะมีค่าที่เท่ากันแล้วเขาคือเยาวชนที่จะพัฒนาประเทศให้มันไปได้ไกลกว่านี้ แต่คุณทำแบบเนี้ย มันสมควรไหมอะ ไม่แปลกที่จะมีคนออกมาแบบเรียกร้องแล้วทำให้แบบคนทุกคนนะแบบ ให้ความสนใจกับประเด็นนี้ ไม่งั้นไม่เกิดแท็กขึ้นมาจริงปะ คนที่เข้าทวิตเตอร์จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับเด็ก65เด็ก65เนี่ยก็คือแบบเป็นเด็กที่แบบโคตรโชคร้ายเลย แล้วสงสารรุ่นน้องต่อๆไปอ่ะว่าจะต้องเจอกับอีระบบแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นระบบที่แย่อ่ะ เขาไม่แบบไม่สนใจเลยอ่ะเขาสนใจแต่เงิน หลักๆแล้วเขาสนใจแต่เงินเลยอะไม่สนใจว่าแบบเด็กจะเป็นตายร้ายดียังไงก็เรื่องของคุณเพราะ เขาให้เหตุผลว่าอะไรรู้ปะเป็นภาระมากครับ นี่คือคำพูดจาก นั่นแหละ ใจเย็นลูกใจเย็น อย่าวีนอย่าวีน ไม่ไหวแล้ว <sighs> นั่นแหละค่ะ เพราะเป็นเด็กจึงเจ็บปวด เพราะว่ามันยังมีคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองถูกที่สุดบนโลกใบนี้ยังคิดว่าตัวเองถูกที่สุดอะ พอคิดว่าตัวเองถูกที่สุดมันจะไม่เห็นหัวคนอื่นเลยอะ เมื่อก่อนเราก็เคยเป็นคนแบบนั้น ยอมรับว่าตัวเองเคยเป็นคนแบบนั้นเคยเป็นคนบ้งแบบเป็นคนแบบ อะไรอะ อะไรของมึงอะ แต่ณวันนี้ ต้องบอกว่าเวลากับประสบการณ์ทำให้ฉันเปลี่ยนจนกลายเป็นคนณปัจจุบันนี้ยอมรับความเห็นต่างทุกอย่างคือ เป็นคนที่ช่างแม่งกับทุกอย่างได้อะแบบว่าคุณจะเป็นตายร้ายดีก็ช่างคุณแต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือฉันพร้อมที่จะช่วยแต่ถ้าฉันช่วยไม่ได้จริงๆฉันก็บอกตรงๆว่าช่วยไม่ได้นะ คือท้ายที่สุดแล้วอะแบบ ไม่ท้ายที่สุดหรอกมันไม่มีอะไรท้ายสุดอะทุกอย่างมันต่อยอดได้เรื่อยๆณปัจจุบันนี้ฉันมีความคิดแบบนี้อนาคตฉันจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้ ฉันอาจจะกลายเป็นคนที่แบบเห็นแก่เงินแบบเต็มตัวเลยก็ได้หรือฉันจะเป็นคนที่แบบใจบุญสุนทานเต็มตัวเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ฉันไม่รู้ไง โลกใบนี้แม่งโหดร้ายเว้ยมันไม่ได้เอื้อให้การมีชีวิตอยู่ของเราแม่งไปดีๆขึ้นเนี่ยเหมือนฉันจะคุยเรื่องนี้ไปแล้วปะช่างมันเถอะฉันก็จำไม่ค่อยได้หรอกฉันแม่งสมองปลาทองต้องเข้าใจนะคะ สมองปลาทองระดับไหน คุยกันเมื่อ30วินาทีที่แล้วฉันลืม จริงๆลืมจริงๆไม่ได้ลืมเล่น แต่อะไรก็ตามที่แบบผ่านไปเป็นปีอ่ะจะจำแม่นมากแม่นมากๆไม่รู้เป็นไรแต่จำแม่น แบบสมมุติว่า เมื่อวันนี้ของปีที่แล้ว ฉันกินข้าวกับใครหรือทำอะไรอยู่จำได้ <laughs> งงมากจริง ฉันว่ามันต้องมีคนแบบจำพวกฉันนะที่แบบ ลืมไปตั้งคือแบบใกล้ไอ้เรื่องใกล้ๆอ่ะลืมแต่เรื่องไกลๆอ่ะจำได้แล้วจำแม่น เมื่อกี้ที่คุยถึงไหนนะเรื่องเพื่อนอ่ะเมื่อกี้คุยถึงไหนนะ อ๋อ ก็คือเพื่อนม.ปลายช่วงท้ายๆเนี่ยจะมาสนิทกันตอนท้ายตรงที่ว่าแบบมันเรียนออนไลน์แล้วมันคุยแบบ คุยเรื่องแบบเสี่ยงเข้าคุกกันเยอะอะแล้วมันก็แบบมีผู้ร่วมอุดมการณ์เยอะอะ แล้วทีนี้แบบ มึง get feel ปะกูไม่อยากทำงานแล้วอะไม่อยากทำการบ้านแล้วเพราะทำไปมันก็ไม่ได้อะไรอะมันมีแต่การบ้านแต่การบ้านแล้วทีนี้ มึงไม่ต้องทำเย้ <laughs> แล้วก็ไปทำกันหมดเลย <laughs> แล้วก็มาแบบมึงอันนี้อันไหนอันนี้อันไหน ลอกบ้างลอกบ้างอย่างเงี้ยเป็นปกติอีดอกกูไม่เก่งคณิตให้กูไปทำคณิตได้ไงก่อนสภาพ มึงเอาอะไรมาให้กูทำอีป้าจอจานนะอีดอก กราบขออภัยถ้าพูดคำหยาบไปในคลิปนี้นะคะท่านอาจารย์ทั้งหลายที่เข้ามาดูนะคะ แต่มันไม่ไหวจริงนะอันนี้พูดตรงๆไม่ไหวจริงนะรู้ว่าอยากได้แบบผลงานเข้าพอร์ตแล้วก็อยากให้เด็กมีคะแนน แต่ก็คือคุยกันก่อนคุยกันก่อนอย่าเพิ่งสั่งงาน จะเอามาตรฐานเดียวกับห้องต้นมาเบาเทียบกับห้องห้าบ่ได้เด้อ ฮัลโหล เด็กห้องห้าเหมือนมีงานวิชาเดียวมั้ง ไทยวิทย์คณิตอังกฤษสังคมแม่งมีทุกวิชาเลยค่ะ แล้ววิชาที่เยอะที่สุดคือวิชาอะไรคะวิชาคุณนะคะ ใครแคปแล้วเอาไปให้ครูอาจารย์ท่านนั้นนะกู จะตามตบแต่ถามว่าตามได้ไหมก็ตามไม่ได้เรามันแยกกันแล้ว เพื่อน เดี๋ยวนี้ไปไหนกันบ้างแล้วก็ไม่รู้ แยกย้ายกันไปเติบโตหมดแล้ว เนี่ยแล้วอีคำพูดเนี่ยแยกย้ายกันไปเติบโตเจอกันได้บ่อยในวลีไหนคะวลีบอกเลิกอีดอก <laughs> วลีบอกเลิกยอดฮิตคืออะไรแยกกันไปเติบโตเถอะนะแยกทำเหี้ยอะไร อีสัตว์ คบกันมาเป็นปีแยกหาพ่องเหรอ อีห่า ไม่งั้นจะคบหากับมึงหาพ่องบ่ บักม้าสีแมวมึงนี่ คบกันมา 3-4 ปีมักแยกกันหาพ้องบ่ฮะสีแม่มึงนี่ ฮาบักม้าสีแม่มึง คือแบบ คบกันมา 3-4 ปี คบกันมา 3-4 ปีนะสุดท้ายมาบอกเลิกว่าแบบแยกกันไปเติบโตเพื่ออะไรก่อนเพื่อกูถามหน่อยแยกกันเพื่อ ภาระไหมเสียเวลาไหมเสียเงินไหมเสีย แยกกันไปทำไมแยกทำหาอะไรอีสัตว์กูไม่ได้อยากแยกมึงกับเป็นอะไรมึงอยากแยกเพราะอะไรมึงไม่มีคนอื่นใช่ไหมมึงเฮี้ยเองไงไม่ใช่กูค่ะ ไม่ใช่กูที่ต้องมานั่งซึมแล้วต้องรอ move on ไม่ใช่กูค่ะควรเป็นมึงค่ะ แล้วกูวีนอะไรเนี่ยกูวีนอะไร กูเป็นอะไรอะกูวีแต่เช้าเลยอะแม่ วีแต่เช้าเลย มึงแต่มันน่าเจ็บใจจริงนะอีคนที่แบบบอกเลิกแม่งกลายเป็นคนที่แบบ move on ไวแต่คนที่ move on ไม่ได้คือคนที่ถูกบอกเลิก มึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกูนะมึงฟังกู มึงฟังกู มึง ไม่ต้องเสียใจ คนที่ควรเสียใจคือมันค่ะที่ปล่อยตัวมึงที่แบบเลิศเลอที่สุดบนโลกใบนี้ทิ้งไป นะคะ จำไว้มึงฟังกูคนที่ควรเสียใจคือมันไม่ใช่มึง move on จากมันซะปล่อยให้คนแบบนั้นอะ ทิ้งมึงไปเลยทิ้งมึงไป แล้วมึงไปหาใหม่คนที่เลิศกว่า เชื่อกูมึงจะได้คนที่เลิศกว่านี้และแซ่บเสด็จกว่านี้เชื่อกูวันนี้ก็ขอปิด EP ไปด้วยคำพูดวลีเด็ดๆว่าอกไก่ต้องมีคนหมักอกหมักต้องมีคนไก่เฮ้สวัสดีค่ะ